ลองกินสตรีทฟู้ดพม่าจะแปลกและอร่อยแค่ไหนไปดูกัน
พี่ขอลอง
อร่อย
คลิปมันจะมีอะไรนะว่าถ้าแบบซื้ออะไรมาแล้วกินแล้วมันไม่ใช่ของกิน
นี่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูดู บางระมาดเย่บางระมาดเย่โอ้บางระมาดสวัสดีครับอยู่กับพวกเราบางระมาดกับรายการไกลบ้าน
ใช่เหรอ
ก็ปี
นี้ไกลจริงๆอ่ะ
อันนี้ไกลจริงๆนะตอนนี้เราอยู่ที่ระนองนะครับหลังจากที่เรามาบ้านโจรสลัดกันตอนนี้เรามาอยู่ที่
ฝั่งระนองแล้ว
ฝั่งระนองแล้ว
วันนี้คือกล้าเขานำเสนอว่าอยากให้พวกเราเนี่ยได้ลองชิมอาหารพม่าดูเป็นสตรีทฟู้ดพม่าแล้วซึ่งเราเนี่ยยังไม่มีใครเคยได้ลองชิมกันเลยก็
ใช่
มันก็น่าลองเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงกล้ากำลังไปคุยกับเพื่อนที่เป็นชาวพม่าเขาอยู่
เนคุโดเนี่ยเป็นแฟนคลับของเราดูบางระมาดตลอด
แล้วก็เป็นเพื่อนกล้าตั้งแต่เด็ก
เพื่อนกล้าตั้งแต่เด็กนี่มาแล้ว
เนคุโด
เนคุโดแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเนคุโดครับ
นี่จะเป็นไกด์พาเราไปกินอาหารใช่ไหมมีอะไรแนะนำไหมถ้าพี่มาเนี่ยต้องกินเลย
ของตลาดพม่าย
ำชาไงพี่บอกว่ายำชาใช่ไหม
ยำชาแล้วก็หมูเสียบไม้
ยำชาหมูเสียบไม้เฮ้ยเนคุโดอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กปะ
ใช่ครับเกิดรุ่นน้องตั้งแต่เด็กครับผม
ก็เป็นคนละน้องแล้วแหละ
อันตราย
เข้าทางนี้
เข้าตรงนี้เหรอ ไปเลย
แทงอะไรอ่ะ
คือตอนนี้ที่เดินมานะครับตอนนี้เป็นเขตชุมชนมีแบบว่าสองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยของขาย
ใช่
กับอาหาร
นะครับเนคุโดนำเลยครับ
ที่เราจะพาไปกินนี่คืออะไร
เนี่ย
อันนี้คือร้านที่คนพม่าเขามากินกันประจำอย่างนี้ใช่ไหม
มีสองร้านที่ของอีกร้านหนึ่ง
ส่วนมากนักท่องเที่ยวมากันไหม
ท่องเที่ยว
ไม่ค่อยปะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ถ้าไม่ค่อยดีก็คือจะเป็น local เลยของชุมชนจริงๆเลย
ใช่
มาลองกันดิแต่ที่รู้ว่าถูกมาก ตอนนี้อาหารครบแล้วสั่งที่เขาไปก็คืออย่าง
ทุกอย่าง
เอาทุกอย่างอย่างหนึ่ง
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอันนี้อะไรครับ
เขาเรียกว่าไอ้ ดิมุติบุรุขอดเหรอ
เขาเรียกว่า
ภาษาพม่ามันเรียกว่ามูเลโต
มูเลโต
มูเลโตเปรี้ยวๆหวาน
ขนมจีนน้ำใสมูเลโตมีสรรพคุณอะไรไหม
ไม่มีสรรพคุณอะไร
เอากินให้อิ่ม
จบนะให้ความอร่อย
ผมจะมาชิมมูเลโต
งั้นระหว่างนี้
เอาทีละอย่างไหม
พี่ขอลอง
อร่อยเนี่ยรสชอบกินอะไรมากที่สุด
ผมเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
มัน
อ่ะอันนี้ล่ะ
ข้าวซอยโต๊ะข้าวซอยโต๊ะแปลว่ายำหมี่เหลืองอ่ะ
ยำหมี่เหลืองอันนี้
นี่โมติโต๊ะ
โมติโต
ยำขนมจีน
ขนมจีน
เลย
ขอลองเส้นหมี่โต๊ะ
งั้นพี่มาเป็นเส้นขนมจีนโต๊ะ
โอ้ยสีน่าทานมากเลยอุ้ยอร่อยมากอันนี้
อธิบายได้ปะ
ผมจะลองอันนี้นะ อร่อยมันกินขนมจีนน้ำพริกอะที่มันหวานๆนะ
อันนี้ feel คล้ายๆกับหมี่แห้งเส้นจะคล้ายหมี่ซั่วกินนี้เสร็จนะครับต้องตามด้วยน้ำซุปอันนี้
มีความแบบ
นี่ไงน้ำซุปใส่ขนมจีนไง
จะมีความเปรี้ยวๆเปรี้ยวปลาย
อันนี้กินหมูโต๊ะ
โมยครับ
โมยเอ้าไปค้าซะแล้วไปค้าซะแล้วโต๊ะมาหมดเลยโมยคะ
ไม่ครับขนมจีนนี่มันทำจากไอ้ต้นกล้วยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ผมชอบมากขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยพม่าชอบทำให้กินตอนเด็ก
ๆ
ใกล้ๆเนี้ย
นี่ไปให้แบบพี่ซัดมา
หอม
เหมือนเดิมไหมรสชาติ
ไม่เหมือนเดิมรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเบากว่านิดนึง
อ๋อ
อันนี้เคยกินมันเข้มข้นกว่านี้อร่อยขึ้นแต่หอมมากหอมพวกกระเทียมเจียวหอมพวกหยวกกล้วยแล้วก็น้ำเขาเป็นแบบรสชาติแบบเอกลักษณ์อ่ะ
ฮะมีเหลืองกับขนมจีนรสชาติเหมือนกันเขายำวิธีเดียวกันแต่ว่าต่างกันที่ตรงเส้น
อันนี้เนี่ยเขาต้องบอกว่าอยากให้ลองเพราะอันนี้มีสรรพคุณทำให้ตื่นทำให้ไม่หลับเหมือนกินกาแฟอันนี้คืออะไรนะ
ยำชาของพม่า
ยำชา
พม่าเขาเรียกว่า
และพาโต๊ะ
และพาโต๊ะ
และพาแปลว่ายำมันจะเป็นชาไง
เอ๊ะพี่สงสัยว่าคำว่าโต๊ะเนี่ย
ยำ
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 ใช่ครับ
อันนี้กู๊ด feel คล้ายๆยำมะม่วงแต่จะมีความชา
อันนี้คิดถึงตอนเด็กเลยตอนเด็กๆผมเคยกินแล้วผมก็ลืมไปแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ถ้วยเท่าไหร่
มัน30 บาท
30 บาทอันนี้ล่ะ
25 บาท
25 บาทเขาจะใส่อะไรบ้างในยำชานี้
ใส่เนี่ยถั่วพิสตาชิโอไม่ถั่วพม่าเราเล่นถั่วพม่าใส่ใบชาที่หมักอ่ะที่แบบเขาไม่ได้จะเอาไปทำชาหรือว่าไม่ได้เอาไปทำน้ำชาไม่ได้ใช่ไหมใส่พวกถั่วพวกผักอะไรเงี้ยลงไปรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากเลยอันนี้จริง
พม่าเขาชอบกินยังไงรู้ป่ะนี่เอาเพียงหนึ่งมาแล้วก็ช้อนนึงกินไปอันหนึ่ง
พริกเม็ดหนึ่ง
ไม่ลองครับมันไม่เผ็ดเลยจริงๆไม่เผ็ดเลย
เอาพริกกับกระเทียมมาแล้ว
แล้วก็ต้องตักเยอะๆพริกหมดเลยไม่ได้หรอก
ตักเยอะ
มันไม่เผ็ดอยู่แล้วเพราะตักเยอะมันจะกลมกล่อม
จริงๆเป็นไอ้นี่ได้นะเป็นแก้มได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ในโกโดบอก
อร่อยอร่อย
จะมีความพริกปลายๆหน่อย
อันนี้คือภาษาคนไทยก็คือ
ลามาโต๊ะ
หมูเสียบไม้
หมูเสียบไม้เป็นไง
ดีไหม
เหมือนหมูพะโล้
เหมือนหมูพะโล้
ใช่ feel คล้ายๆหมูพะโล้
ไส้พะโล้ที่เรากินกับพวกข้าวต้ม
โอเคไหนลองชิม
ต้องรอนี้ด้วย
ผมติดใจเนี่ยอร่อยมากเลย
ถ้าสำหรับผมชอบอันนี้สุด
อันนี้อร่อย
กินง่าย
กินเพลินเลย
ใครก็กินได้กินง่าย
อันนี้เต็มร้านเลย
ของพี่ให้น้ำใสป่ะของกล้า
ถ้ากินง่ายๆก็ต้องนี่เลยกินอันนี้อันนี้คือสบายทุกคนกินได้หมูสับไม้เลยสบาย
หมีอ่ะ
นี่
เหมือนกัน
อันดับหนึ่งกินง่าย
อร่อย
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อครับว่าเราจะไปกินอะไรกันต่อตอนนี้เดี๋ยวขอชิมให้หมดก่อนนะไป
อันนี้น่าจะเป็นข้าวแคบอันนี้จะเป็นข้าวกว้างอันนี้ถั่วพม่าพม่าชอบซื้อไปทำกินกันอุ้ยอันนี้อร่อยอันนี้ชอบกิน
จริงเหรอ
อันนี้คือผลไม้ที่อบแห้งแล้วก็มาเคลือบน้ำตาล
ซื้อไหมล่ะลองไหมล่ะ
เนี่ยดูดีกว่า
后来有后面路面有呀。
ดูนะขีดละ10 บาท
อ๋อ
กินนึงก็ได้หลายอันแล้ว
เอาขีดนึงครับ
ตอนนี้ได้ซื้อหลายอย่างแล้ว
หลายอย่างเลยฮะ
เดี๋ยวไปเดินชิมกันดีกว่า
เดินชิมเลย
เอาแค่130
ขอบคุณครับขอบคุณเป็นภาษาพม่า
อะไรนะ
จีซูเต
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 จีซูเตอิมิดา
ไม่ใช่น้ำเกาหลี
เกาหลี
ตอนนี้ก็อยู่กับ
โอ้โหต้องสองคนอะ
นี่กระเพาะปลาแห้งครับเปล่า
ถ้ามันเหมือนไอ้มะม่วงกวนอ่ะ
ไม่ใช่มันส้มแผ่น
ไอ้หนูกินไหมอ่ะ
จริงๆต้องกินอย่างนี้จริง
จริงเหรออ่ะ
จริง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 
ไหนมึงบอกว่ามันเพิ่งมาใหม่ไงมึงรู้ได้ไง
มันก็เหมือนกันเนี่ยมันคือรสชาติแบบใหม่ไงมันเหนียวใช่ป่ะพี่
โคตรเหนียวเลยเยอะเหนียวโคตรเหนียวเลย
ขนมของคนรุ่นใหม่เพราะว่าคนรุ่นเก่ากินไม่ได้มันแตก ชอบเหมือนผลไม้กวนที่แบบว่ามาทำเป็นแผ่น
อันนี้คือว่ามันคล้ายๆข้าวแคบของบ้านเราเลยคือมันเป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์คือบ้านเราจะเรียกว่าข้าวแคบแต่ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะ พี่ลองกินแผ่นหนึ่งเลย
ต่อคนนะ
เราดูเขาเคี้ยวเลยถ้านานเราข้ามเลย
เคี้ยวมันแดกไปมา
ที่มันจะมีอะไรนะว่าถ้าแบบซื้ออะไรมาแล้วกินแล้วมันไม่ใช่ของกิน
นี่
นี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกูดู คล้ายๆข้าวแคบบ้านเรา มันก็อร่อยอยู่นะไม่ได้แย่ไม่มีลอง
มันมีน้อยหมดเลยไอ้เหี้ย
แต่รู้สึกว่าแตกต่างจากบ้านข้าวแคบบ้านเราประมาณนึงนะ รสชาติเป็นไง
มันก็เหนียวนะ
อันนั้นนิ้วไอ้สัตว์
ไม่เลอะ
เอาซะยืดเลย
คุณที่ชอบอะไรง่ายเหมือนกันนะ
นั่นนะ
ไม่แต่ เอาตรงๆเลยแล้วกันคือถ้าเป็นข้าวแคบมันจะอร่อยกว่า
ทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอ
แคบ ใบไม้โอเคค่ะ
เอ้ารู้นี่
รู้มันก็กินเป็นไงกินเป็น เพราะว่าเด็กๆมันชอบกินกันเนี่ยมันแย่งกินกัน
แย่งกินเลย ทีหลังไม่ต้องแย่งมาตรงนี้
เด็กมันชอบแย่ง
เหมือนเคี้ยวใบไม้แต่พอเคี้ยวไปเรื่อยมันจะมีกลิ่นเริ่มเค็มๆเปรี้ยว
เขาจะปรุงรสไปด้วย
ไปไหม
มันเคี้ยวใบจากอ่ะ มันเด็ดใบจากมาแล้วเคี้ยว
ไม่ใช่ใบจากสดนะใบจากแห้ง
ใบจากแห้ง
เด็กมันชอบกินกันเนี่ย
ใครมันว่างเอามากินเล่นอย่างนั้น
เด็กมันชอบแย่งกัน
ถ้าเจอเด็กแถวนี้เอาไปให้มันเลยไหมอันนี้ข้าวเลยนะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
มันทำเป็นข้าวเหนียว
อันนี้อร่อยชัวร์
เรามาไอ้พวกนี้ให้หมดเราจะได้แบบ
ไปต่อ
ตัดจากมันสักที
ให้คนอื่นชิมคนแรกดิที่เขาชิมอะไรก็อร่อยไปหมดเลยกูจะได้ดูทรงถูก ไม่รู้ไปอดอยากมาจากไหน
ไม่แล้วพอรีวิวเสร็จแม่งพูดแล้วปะเอาตรงๆมาตอนหลัง
เฮ้ยอันนี้มีทางมีสิทธิ์ที่จะอร่อยนะ
เหนียวมาอีกแล้ว
ลองชิม
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
เหมือนอะไรวะเหมือนมันเป็นแบบไส้มะพร้าวอ่ะอร่อยอันนี้อร่อยข้าวเหนียวเหมือนผสมกะทิบดอ่ะ
เดี๋ยวคุณดูเคยกินป่ะเนี่ยไม่เคยกินนะดิ
เฮ้ย
อันนี้อร่อย กินได้เหมือนเมื่อกี้
อันนี้คล้ายๆบ้าบิ่น
เหมือนไส้บ้าบิ่นอันนี้ถ้าเด็กแยกกันนะคอเข้าใจได้อยู่
เอาไปให้เด็กแถวไหนก็ไป
นี่เด็กมันวิ่งเล่นอยู่เนี่ย
ไม่แต่จริงๆคือความชอบของแต่ละประเทศน่าจะไม่เหมือนกันนะ
เราไม่ได้ตัดสินว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยแต่สำหรับ
สำหรับเรา
ปากเรา
ก็คืออ่ะไปให้เด็ก อร่อยจริงอันนี้
มาถึงชิ้น signature
นี่อันนี้ของกล้าที่กล้าบอกชอบกิน
เฮ้ยอันนี้อยากลองมากเลย
เหมือนสบู่อยู่นะ
เหมือนคริสตัล
มันจะหวานๆแน่เลย อันนี้เด็กแยกกันไหม
ถามเขายังว่ากินได้เปล่า
ไม่กินได้
ลองดูนะหนึ่งสองสาม
เหมือนมันกินน้ำตาลปี๊บ
แนะนำนะคนที่เป็นเบาหวานอย่ากินหวานเจี๊ยบ ไอ้หนู เอาขนมไปกินนะ หวานทุกคำที่กัดใช่ไหมเนี่ย
มันมีค่ามากนะสำหรับผมเมื่อก่อนอันนี้
ตอนนี้ยังมีค่าอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
เรายังไม่หมดนะคือตลาดนี้มันหมดแล้วเดี๋ยวกล้ากับมิคุโดกำลังจะพาไปอีกตลาดหนึ่งซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหมแล้วชื่อว่าตลาดบนใช่ไหม
ใช่ตลาดบน
เป็นตลาดใหญ่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวงานไปดูกันว่ากล้ากับมิคุโดจะพาเราไปชิม อะไรกันต่อ
เฮ้ยมึงดูไก่ร้องโคตรแปลกอ่ะ
ไม่หมาร้อง
ถึงแล้วตลาดบนนะครับเราจะเดินไปตรงนู้นกันตรงนี้เป็นตลาดพม่าอยู่ข้างล่างต้องเดินลงไป
ตลาดบน เป็นตลาดมากกว่าเมื่อกี้ ตลาดใหญ่เขาเรียกว่าตลาดใหญ่เดี๋ยวจะไปลองหาดีว่ามีอะไรน่ากินบ้างแถวนี้ ของลูกเนียง
นี่คือลูกเนียง
นี่นะครับก็จะเต็มไปด้วยของขายข้างทางเป็นของใช้บ้างของตกแต่งบ้างเครื่องสำอางก็มีหมดนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด บนนะครับแล้วก็จบละ
เราลองเดินดูมีแบบทั่วไปตามตลาดสดไทย
ไม่มีของที่เป็นพม่าอย่างที่คาดหวังไว้แล้ว
มีแต่เป็นอาหารสำเร็จรูปของพม่าขนมอะไรอย่างนี้
สำหรับวันนี้พวกเราชาวบางระมาดนะครับก็วันนี้ก็สนุกสนานกันมากกับจังหวัดระนองนะครับ
ขอบคุณในคุณโดมากนะวันนี้
ขอบคุณเนโกโดที่เป็นเพื่อนกล้าสมัยเด็กๆ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ